วันนี้นำพระคัมภีร์มาไหมครับ ให้เราชูพระคัมภีร์ของเราขึ้นนะครับ และกล่าวว่านี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า นี่คือพระวจนะของพระเจ้า เป็นถ้อยคำจากสวรรค์ ที่จะเข้ามาฝังในหัวใจ และก่อให้เกิดผลมากมาย ข้าพเจ้าจะทราบน้ำพระทัย กระทำตามน้ำพระทัย และพระเจ้าจะได้รับเกียรติ ผ่านทางชีวิตและงานรับใช้ของข้าพเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ค่ายของเราชื่อว่า ด้วยความเชื่อมิใช่ตามที่ตาเห็น สองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อที่ เจ็ด นะครับ ความเชื่อที่แท้เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ ความเชื่อที่แท้อยู่ที่ปาก อยู่ที่ใจ และอยู่ที่การกระทำของเรา ความเชื่อที่แท้จะสามารถรับทุกพระสัญญาของพระเจ้าได้ เอเมนไหมครับ เราได้ศึกษาไปแล้วถึงความเชื่อแบบโทมัส และความเชื่อแบบอับราฮัม คนมากมายพยายามจะใช้ความเชื่อแบบโทมัสเพื่อรับพระสัญญา แต่เราไม่สามารถที่จะรับตามพระสัญญาได้ด้วยความเชื่อแบบโทมัส เพราะความเชื่อแบบโทมัสคือต้องเห็นต้องใช้นิ้วและมือสามารถสัมผัสได้ ถ้าเราจะรับตามพระสัญญาเรารับด้วยความเชื่อแบบอับราฮัม และพระพรทางอับราฮัมได้มาถึงพวกเรา อับราฮัมรับได้อย่างไร เรารับได้อย่างนั้น นั้นเราได้ศึกษาไปแล้วนะครับว่าอับราฮัมรับตามพระสัญญาด้วยความเชื่อข้างใน ความเชื่อที่ปาก ความเชื่อที่การกระทำ เอเมนไหม และถ้าเราเรียนรู้ที่ยังไม่ดำเนินตามที่ตาเห็น ไม่ดำเนินตามความรู้สึกของเรา แต่ดำเนินตามที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ ความเชื่อนี่แหละที่จะทำให้เราได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ผมอยากจะให้เปิดดูในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สิบสามด้วยกันนะครับ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สิบสาม เพราะเรามีใจเชื่อ คำว่าใจในข้อนี้ก็คือวิญญาณนะครับ เพราะเรามีวิญญาณเชื่อ ความเชื่อเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ เอเมนไหมครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวแยกนะครับ ระหว่างการดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนัง กับการดำเนินตามฝ่ายวิญญาณ คริสเตียนควรจะดำเนินตามฝ่ายวิญญาณ และการดำเนินตามฝ่ายวิญญาณก็คือการดำเนินในความเชื่อนั่นเอง งั้นในขณะที่เราตัดสินใจว่าเราจะเดินตามพระวจนะ นี่คือการดำเนินในความเชื่อแล้ว หลายคนมีความเข้าใจนะครับว่า การดำเนินฝ่ายวิญญาณคือทำตาแปลกๆ ทำตัวแปลกๆ อันนั้นไม่ใช่เป็นการเดินตามฝ่ายวิญญาณนะครับ อันนั้นเป็นการเดินแปลกๆนะครับการเดินตามฝ่ายวิญญาณก็คือการดำเนินในความเชื่อ เอเมนไหม พี่น้องครับพระเยซูเสด็จมา พระองค์เจอคนตาบอดคนตาบอดมองเห็นเจอคนเป็นใบ้คนเป็นใบ้ก็พูดได้ แม้กระทั่งคนตายก็ฟื้นคุณคิดว่าพระองค์ทำท่าแบบนี้หรือเปล่า พระองค์เป็นอย่างไรเราเป็นอย่างนั้นเอเมนไหม การทำอย่างนี้ มันไม่ได้เพิ่มการเจิมแต่อย่างใด มันไม่มีส่วนอะไรเลย ไม่มีใครเจิมไปกว่าพระเยซูแล้ว และพระองค์ทรงสง่างาม ดังนั้นคุณสามารถที่จะดูภายนอกและปกติเหมือนมนุษย์ แต่คุณมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่อยู่ภายใน เอเมนไหม พระคัมภีร์กล่าวต่อไปนะครับว่า เช่นเดียวกับผู้ที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเชื่อเหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงพูดถ้าคุณไม่พูดคุณก็ไม่เชื่อ เพราะความเชื่อแสดงออกโดยการพูดออกมา พระคัมภีร์ใช้คำว่าเพราะเหตุนั้น เพราะเหตุที่เชื่อ ข้าพเจ้าจึงพูด เราก็เชื่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจึง พูด เรามีวิญญาณแห่งความเชื่อเหมือนผู้ที่เขียนเอาไว้ว่าเพราะข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงพูดดังนั้นข้าพเจ้าเปาโล เชื่อเหมือนเขา ดังนั้นข้าพเจ้าเองจึงพูดออกมา ไม่มีคำว่าความเชื่อเงียบ ความเชื่อจะต้องแสดงออกเป็นคำพูดอยู่เสมอ และนอกเหนือจากนั้นนะครับผมอยากให้ดูข้อที่สิบแปด เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นนั้น เป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งของซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ หนี้สินที่คุณเห็นอยู่ มันเป็นสิ่งแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่พระวจนะของพระเจ้าที่จะจัดเตรียมสิ่งสารพัดนั้นเป็นถาวรนิรันดร์ สิ่งที่คุณได้ยินจากหมอนะครับและทำให้คุณรู้สึกหดหู่เศร้าใจและอยากตายนะครับว่าคุณเป็นโรคที่รักษาไม่หายนั่นเป็นสิ่งแค่ชั่วคราวแต่พระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่าด้วยบาดแผลของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษานี่คือสิ่งที่ถาวรนิรันดร์ ดังนั้นเราจึงไม่เห็น แก่สิ่งที่มองเห็นได้ แต่เรามองในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เรามองไปที่การจัดเตรียมของพระเจ้าในทุกๆด้านในชีวิตของเรา เอเมนไหมครับ เพราะถ้าเรามองตามฝ่ายธรรมชาติเราจะเกิดความกลัวเช่นเดียวกับที่เปโตรเดินบนความเชื่อ เดินบนน้ำแต่เมื่อเขาหันไปมอง พระคัมภีร์บอกว่าเขาก็เกิดความกลัวและความเชื่อของเขาก็อับปางลงความเชื่อของเจ้าอยู่ไหน พี่น้องครับพระเจ้ากำลังถามเราอยู่ว่าความเชื่ออยู่ที่ไหน คำตอบก็คืออยู่ที่ใจและอยู่ที่ ปากของเราเพราะเรามีวิญญาณแห่งความเชื่อเราจึงพูดออกมาเอเมนไหม และนอกเหนือจากนั้นนะครับความเชื่อจะต้องแสดงออกเป็นการกระทำด้วยเปิดดูในยากอบด้วยกันนะครับ ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสอง ท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วว่าความเชื่อมีกำลังร่วมกับการประพฤติตามของท่าน และความเชื่อนั้นจะบริบูรณ์ด้วย การประพฤติ คุณอยากมีความเชื่อที่อ่อนแอหรือความเชื่อที่มีกำลัง ความเชื่อที่อ่อนแอนั้นจะไม่มีการกระทำออกมา ถ้าคุณอยากมีความเชื่อที่เข้มแข็ง คุณต้องลงมือทำตามความเชื่อของคุณ เอเมนไหม เพราะความเชื่อมีกำลังร่วมกันกับการประพฤติตามและความเชื่อก็บริบูรณ์ พร้อมกับการประพฤติตามเอเมนไหม ข้อยี่สิบหกนะครับเพราะกายที่ปราศจากวิญญาณนั้นไร้ชีพแล้วฉันใดความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามก็ไร้ผลฉันนั้นไร้ผลในที่นี้ในภาษากรีกหมายถึงตายแล้วนะครับ กายที่ปราศจากวิญญาณ กายนั้นก็ตาย ความเชื่อที่ขาดการประพฤติตามก็เป็นความเชื่อที่ตายเช่นเดียวกัน เอเมนไหม ถ้าคุณเชื่อเชื่อด้วยใจกล่าวด้วยปาก ลงมือประพฤติตามด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องราวของคนที่มีวิญญาณแห่งความเชื่อ เป็นคนที่นอกเหนือจากพูดแล้วเขาลงมือกระทำด้วยเราไปดูเรื่องราวของดาวิดกันนะครับ เราได้เห็นรูปอันสวยงามที่อยู่ด้านหลัง น่าจะเดาออกใช่ไหมครับว่าเป็นรูปของใคร ดาวิดกับโกลิอัทนะครับหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ด เราไปดูข้อที่สี่ด้วยกันนะครับ มีผู้หนึ่งชื่อโกลิอัท คำถามคือใครพูด ประโยคนี้ใครพูด อิสราเอลพูดหรือเปล่า ซาอูลพูดหรือเปล่า ใครเป็นผู้บรรยายอยู่ พระเจ้าเป็นผู้บรรยายและพระเจ้าบรรยายถึงโกลิอัทว่า เป็นยอดทหาร สวนทางกับที่หลายๆคนพยายามจะบอกว่าโกลิอัทเป็นยักษ์ปัญญาอ่อนนะครับ ไม่มีแรงแก่เฒ่า ทำอะไรไม่ได้พี่น้องครับถ้าเราลด ความยิ่งใหญ่ของศัตรูลงนะครับกลายเป็นว่าใครๆก็เหยียบย่ำมันได้ มันจะทำให้ชัยชนะที่ได้มาไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เรากำลังบอกว่าไม่ว่าศัตรูมันจะใหญ่ขนาดไหน เราได้มีชัยแล้ว โดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนไหม แน่นอนนะครับ เรามีชัยเหนือซาตาน แต่ไม่ใช่ซาตานคือลูกหมาที่เดินเข้ามาตัวเล็กๆ แต่พระองค์ทรงให้สิทธิอำนาจกับเราเหนือกำลังของศัตรู จำได้ไหมครับ พระพระเยซูได้บอกว่าเราได้ให้สิทธิอำนาจแก่เจ้าเหนือกำลังของศัตรู ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ หมายถึงอะไร ผมเคย เดินทางไปแถวสมุทรปราการนะครับ แล้ววันหนึ่งผมสังเกตเห็นมีผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่คนหนึ่งผอมด้วย ตัวไม่สูงด้วยนะครับ ใส่ชุดตำรวจจราจร และแถวนั้นเป็นที่ที่มีรถสิบล้อนะครับ แล้วก็เกินสิบล้อด้วย แต่ละคันมีกำลังม้าสูงมากนะครับ แต่ทันทีที่ ตำรวจจราจรคนนี้ ยกมือขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่ารถคันนั้นจะมีกี่ร้อยแรงม้า มันต้องเบรกลงทันที ถามว่าผู้หญิงคนนั้นมีกำลังเหนือกำลังของ รถหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ยกมือขึ้นแล้วเขาเอาตัวเข้าแลกจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ได้มีกำลังเหนือกำลังของรถถูกไหมครับ แต่เขามีสิทธิอำนาจเหนือรถเขายกมือขึ้นรถจอดทันที แล้วไม่ว่าวันนั้นจะมีรถสิบล้อมากี่ร้อยคัน ทุกครั้งที่เขายกมือขึ้น มันจอดทุกครั้ง เอเมนไหม นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะเครื่องแบบที่เขาสวมใส่ เป็นตัวแทนของสิทธิอำนาจของกรมตำรวจ รู้ไหมครับว่าเมื่อเราใช้พระนามของพระเยซู นี่คือตัว นี่คือตัวแทนเป็นตำแหน่งแห่งสิทธิอำนาจ ที่ทำให้เรามีสิทธิอำนาจเหนือกำลังของศัตรู เราไม่ได้บอกว่าศัตรูเป็นเพียงแค่ลูกหมาตัวเล็กๆ โกลิอัทไม่ใช่เป็นคนปัญญาอ่อน โกลิอัทเป็นยอดทหาร และประโยคนี้เป็นการบรรยายของพระเจ้า เอเมนไหม แต่ไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน คนของพระเจ้าที่วางใจในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะพระองค์ที่อยู่ในเรานั้นเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก เราสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน คุณได้เรียนรู้ไปแล้วถึงเรื่องของความเชื่อแบบโทมัส และความเชื่อแบบอับราฮัม วันนี้เราจะได้เรียนรู้นะครับ ความเชื่อแบบซาอูล กับความเชื่อแบบดาวิด มีความแตกต่างกันอย่างไร ไม่ต้องบอกก็รู้ได้นะครับ ความเชื่อแบบซาอูลนั้นตามที่ตาเห็น เอเมนไหม แต่ความเชื่อของดาวิดมิใช่เป็นไปตามที่ตาเห็น แต่เป็นไปตามถ้อยคำของพระเจ้า เขาสวมหมวกทองสำริดไว้ที่ศีรษะและสวมเกราะเสื้อเกราะนั้นหนัก ห้าพัน เชเคล เป็นทองสำริด ชายคนนี้เป็นชายที่แข็งแรงมาก เพราะสามารถจะสวมสิ่งที่หนัก เป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถสวมแล้วจะเดินไปไหนมาไหนได้ ต่อไปข้อที่หกนะครับและสวมสนับแข้งทองสำริดและมีหอกทองสำริดแขวนอยู่ที่บ่าด้ามหอกนั้นเหมือนไม้กระพันทอผ้าตัวหอกนั้นนั้นหนักหกร้อยเชเคลเป็นเหล็กทหารถือโล่ของเขาเดินออกหน้า เขาออกมายืนตะโกนไปแนวไปทางแนวอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายออกมาทำศึกทำไมเล่า ข้าเป็นคนฟิลิสเตียไม่ใช่หรือเจ้าก็เป็นข้าของซาอูลมิใช่หรือจงเลือกคนแทนพวกเจ้าให้เขาลงมาหาข้านี่ ถ้าเขาสามารถสู้รบและฆ่าตัวข้าได้ พวกเราจะยอมเป็นข้าของพวกเจ้า แต่ถ้าข้าชนะเขาและฆ่าเขาตาย แล้วพวกเจ้าจะต้องเป็นข้าของพวกเราและรับใช้เรา และคนฟิลิสเตียคนนั้นกล่าวว่าวันนี้ข้าขอท้ากองทัพอิสราเอล จงส่งคนมาสู้กันเถิด เมื่อซาอูลและคนอิสราเอลทั้งสิ้นได้ยินถ้อยคำของคนฟิลิสเตียนั้นเขาทั้งหลายก็ท้อใจและกลัวมาก อิสราเอลรวมไปถึงซาอูล ทันทีที่ได้ยินเสียงนั้นก็เกิดท้อใจและกลัวมาก จำไว้นะครับว่าซาตานมาพร้อมทั้งการล่อลวง และคำล่อลวงของมันนั้น จะบ่อนทำลายความเชื่อของเรา เราจะต้องเลือกฟังให้ดีว่าวันๆเราฟังอะไรบ้าง สิ่งที่คุณฟังสิ่งที่คุณเสพไม่ว่าจะเป็นทางทีวีทางอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเราต้องเลือก หูของเราไม่ใช่ถังขยะสิ่งที่ใส่เข้ามามันจะเป็นตัวกำหนดความเชื่อของพวกเราเอง เอเมนไหม และนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการได้ยินคำไม่กี่ประโยค พวกเขาท้อใจและกลัวความกลัวคือวิญญาณเขาปล่อยให้วิญญาณเข้ามาครอบงำพวกเขา จากคำพูดของคนคนเดียว อัศจรรย์ไหมครับคนหนึ่งคน พูดไม่กี่ประโยคแต่คนทั้งชาติเกิดความกลัวได้ ระวังให้ดีสิ่งที่เราฟังอยู่ในทุกวันนี้ ให้เราดูต่อนะครับในข้อที่ยี่สิบสี่เมื่อคนอิสราเอลเห็นชายคนนั้น ก็วิ่งหนีเข้าไปกลัวเขามากนอกเหนือจากได้ยินแล้วพวกเขาก็ได้เห็น ความเชื่อของอิสราเอลอยู่ที่สิ่งที่ตัวเองได้ยินและสิ่งที่ตัวเองได้เห็น ความเชื่อเกิดจากการได้ยินแต่ผมบอกว่าความกลัวก็เกิดจากการได้ยินด้วยเหมือนกัน และการเห็นก็ยังก่อให้เกิดความกลัวได้ อิสราเอล เดินในความ เชื่อแบบมนุษย์ ไม่ใช่ความเชื่อที่มาจากพระเจ้า เอเมนไหม แต่ไปดูชายคนหนึ่งนะครับดาวิด ดาวิดมีวิญญาณที่แตกต่างจากเขาเหล่านั้น ไปดูในข้อที่ยี่สิบหกด้วยกัน และดาวิดกล่าวแก่ชายคนที่ยืนอยู่ข้างเขาว่าเขาจะทำอย่างไรแก่คนที่ฆ่าคนฟิลิสเตียคนนี้ได้ และนำเอาความเหยียดหยามอิสราเอลไปเสียคนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตนี้ คือใครเล่าเขาจึงมาท้าทายกองทัพของพระเจ้าอยู่ ดาวิดมองเห็นในสิ่งที่คนอิสราเอลไม่เห็น ดาวิดมองเห็นกองทัพนี้เป็นกองทัพของพระเจ้าในขณะคนที่อยู่ในกองทัพไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นกองทัพของพระเจ้าวันนี้คริสเตียนจำนวนมากมายไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกองทัพของพระเจ้ามองเห็นตัวเองเป็นเพียงแค่ อะไรก็ตามที่ล้มเหลว ไม่มีสิทธิอำนาจ แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณคือกองทัพของพระเจ้า เอเมนไหม แล้วศัตรูเป็นใครเล่าที่จะมาต่อต้านกองทัพของพระเจ้าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครเล่าที่จะต่อต้านพวกเราได้ เอเมนไหมครับ เอาละครับจากนั้นดาวิดได้ถูกนำตัวมาหาซาอูลนะครับเราไปดูความเชื่อของซาอูลกัน ในข้อที่สามสิบสามและซาอูลกล่าวแก่ดาวิดว่าเจ้าไม่สามารถที่จะสู้รบกับชายฟิลิสเตียคนนั้นดอกเพราะอะไรซาอูลถึงได้กล่าวแบบนี้ เพราะเจ้าเป็นแต่เด็กหนุ่มและเขาเป็นทหารชำนาญศึกมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว ซาอูลพูดตามที่ตาเห็น เจ้าเป็นเพียงแค่ชายหนุ่มเท่านั้นเอง เป็นแค่เด็กหนุ่มแต่เขาเป็นทหารชำนาญศึก นี่คือความเชื่อแบบซาอูลนะครับ เชื่อตามที่เห็น ไปดูต่อข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ดนะครับแต่ดาวิดทูลซาอูลว่า เราไปดูความเชื่อของดาวิดผ่านคำจากปากของเขา ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยดูแลแพะแกะของบิดาและเมื่อมีสิงห์หรือหมีมาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูงข้าพระบาทก็ไล่ตามฆ่ามัน และช่วยกู้ลูกแกะนั้นมาจากปากของมันถ้ามันลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระบาทข้าพระบาทก็จับหนวดเคราของมันและทุบตีมันจนตาย ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงห์และหมีนั้นมาแล้ว คนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้น คุณจำเป็นต้องมองในฝ่ายวิญญาณ อย่ามองในฝ่ายธรรมชาติเอเมนไหม ด้วย ด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และดาวิดทูลต่อไปว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วย กู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงห์และจากขยุ้มเท้าของหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ และซาอูลจึงตรัสกับดาวิดว่าจงไปเถิดและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า พี่น้องครับดาวิดได้บอกว่าข้าพเจ้าเคยทำอะไรมาบ้าง แต่ท่านไม่ได้อวดตัวของท่านเองเพราะท่านลงท้ายบอกว่าพระเจ้าช่วยกู้ข้า ดังนั้นนั่นไม่ใช่เป็นพลังตามธรรมชาติของดาวิดในการที่จะเข้าไปกระตุกกระตุกหนวดสัตว์ หรือไปฆ่าสัตว์ด้วยมือเปล่า นั่นคือการช่วยกู้ของพระเจ้า เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตาม ให้เราระลึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้า เอเมนไหม พระเจ้าเป็นผู้ช่วยกู้ของเรา ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราไม่มีตังค์พระเจ้าจะ ช่วยเราไปกู้ไม่ไม่คนละเรื่องกันนะครับ เป็นการช่วยกู้ออกมาจากสถานการณ์ เอเมนไหม เราไปดูซาอูลนะครับ ในข้อที่สามสิบแปดและสามสิบเก้า ซาอูลก็มีไอเดียนะครับ เอาละเด็กหนุ่มจะออกไปสู้ แต่ถ้าเด็กหนุ่มคนนี้ตายนั่นหมายถึงพวกเราตายกันหมดนะ เราจะทำยังไงดีไม่ให้เด็กหนุ่มคนนี้ตาย เราต้องเอาชุดเกราะเพราะว่าขนาดโกลิอัทมีชุดเกราะเราต้องเอาชุดเกราะสวมให้กับดาวิด ดาวิดสวมแล้วสบายไหมครับ เขาไม่เคยชินนะครับ ดังนั้น ซาอูล ทำทุกอย่างตามเหตุตามผลแบบมนุษย์ ไม่ได้มองดูที่การช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้า ต่อไปนะครับในข้อที่สี่สิบดาวิดทำอย่างไร ดาวิดจึงถือไม้เท้าไว้และเลือกก้อนหินเกลี้ยงจากลำธารได้ห้าก้อนนี่ไม่ใช่เป็นอาวุธของทหาร ไม่มีตอนใดในพระคัมภีร์ที่อิสราเอลไปเลือกก้อนหินมาแล้วก็เขวี้ยงใส่ศัตรูไม่เคยมี อาวุธนี้ไม่เคยเป็นอาวุธของอิสราเอลและหลังจากนั้นก็ไม่เคยเป็นอาวุธของอิสราเอล นี่เป็นการทรงนำของพระเจ้า ก่อนหน้านั้นดาวิดก็ไม่เคยใช้วิธีนี้ ดาวิดใช้มือเปล่า นี่เป็นการทรงนำเจาะจง ถ้าเราจะเดินในความเชื่ออย่าไปติดกับรูปแบบที่เราเคยมีประสบการณ์มา แม้คราวที่แล้วพระเจ้าช่วยกู้โดยให้ท่านมีพลังสามารถที่จะฉีกสัตว์เป็นชิ้นๆได้ แต่พระเจ้านำในคราวนี้คือให้ไปเอาก้อนหินมา คุณต้องเรียนรู้การทรงนำของพระวิญญาณด้วย เอเมนไหม และพระองค์จะเป็นพยานอยู่ข้างใน บอกให้เรารู้ว่าคราวนี้พระองค์จะให้เราทำอะไรอย่างไรอย่าติดกับรูปแบบเดิมๆนะครับ เขาเขาไปเก็บก้อนหินเกลี้ยงจากลำธารได้ห้าก้อนจึงใส่ในย่ามผู้เลี้ยงแกะของเขาในถุงของเขาและมีและมือถือสลิงอยู่ ท่านก็เข้าไปใกล้คนฟิลิสเตียนั้น ดาวิดเดินในความเชื่อ ท่านเดินเข้าไปหาศัตรู ข้อที่สี่สิบสองนะครับเมื่อคนฟิลิสเตียมองเห็นดาวิดบอกคนข้างๆนะครับ เมื่อโกลิอัทมองเห็นดาวิด ก็ดูถูกเขาเพราะเขาเป็นคนหนุ่มผิวแดงๆรูปร่างงามน่าดู นี่เหรอนักรบ จากทั้งอิสราเอลที่ถูกส่งออกมาเพื่อมาเผชิญกับแชมเปี้ยนแบบข้าพเจ้า เขาจึงรู้สึกดูถูก โกลิอัทหรือศัตรูเดินในความเชื่อแบบมนุษย์ คุณจำไว้นะครับเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณและเป็นเรื่องของคนที่อยู่ฝ่ายพระเจ้า เมื่อคุณเผชิญกับศัตรูให้รู้ว่าคุณ ใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อที่สูงกว่านั้น เอเมนไหมนี่คือสาเหตุที่คุณมีชัยชนะทุกครั้งไปศัตรูจะติดกับสิ่งที่มันมองเห็นด้วยเหมือนกันถ้าคุณจะสู้กับศัตรูและคุณใช้สิ่งที่ตามองเห็นคุณจะสู้ในระดับเดียวกับมัน แต่ถ้าคุณต้องการจะมีชัยชนะ คุณจะต้องมองด้วยความเชื่อ มองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณนะครับ คนฟิลิสเตียจึงพูดกับดาวิดว่าข้าเป็นหมาหรือจึงเจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้าและคนฟิลิสเตียนั้นก็แช่งด่าดาวิดและออกนามพระของตนคนฟิลิสเตียพูดกับดาวิดว่ามาหาข้านี่ข้าจะเอาเนื้อของเจ้าให้นกในอากาศกับสัตว์ในทุ่งกิน นี่เป็นมุกเดิมนะครับ แต่ถามว่าดาวิดกลัวไหม ดาวิดไม่กลัวเพราะดาวิดมีข้อมูลพิเศษอยู่ข้างในนะครับ ข้อ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด แล้วดาวิดก็พูดกับฟิลิสเตียคนนั้นว่าท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัด แต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอล พระเจ้าเป็น ผู้นำทัพให้กับท่าน พี่น้องครับเมื่อคุณต้องเผชิญกับศัตรูในด้านการเงิน ให้บอกเลยข้าพเจ้ามาในนามของ พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมเอเมนไหม เมื่อคุณเจ็บป่วยคุณบอกเลยข้าพเจ้ามาในนามของพระเจ้าแพทย์ของข้าพเจ้า ฮาเลลูยา ผู้ซึ่งท่านได้ท้าทายนั้นในวันนี้พระเจ้าจะทรงมอบท่านไว้ในมือข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะประหารท่านและตัดศีรษะของท่านเสียและในวันนี้ข้าพเจ้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่าเพื่อทั้งพิภพนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าพระองค์หนึ่งในอิสราเอลและชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอก เพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้าพระองค์จะทรงมอบท่านไว้ในมือของเราทั้งหลาย นี่คือการกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อของดาวิด ท่านเรียกสิ่งที่ยังไม่มีให้มีขึ้น ท่านกล่าวว่าไม่เพียงแต่ข้าพเจ้าจะจัดการท่านได้ แต่เราจะจัดการกองทัพฟิลิสเตียทั้งหมดด้วย นี่คือการกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ เอเมนไหม งั้นในขณะที่เราติดหนี้สินอยู่ กล่าวเลยว่า พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมจะปลดหนี้ทุกบาททุกสตางค์ ที่ครอบครัวข้าพเจ้ายังค้างอยู่ พระเจ้าของข้าพเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งสารพัดที่ข้าพเจ้ายังขาดอยู่จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์ ในขณะที่คุณเป็นโรคและยังไม่หายคุณกล่าวเลยพระเจ้าแพทย์ของข้าพเจ้า จัดการรักษาข้าพเจ้าให้พ้นจากโรคทุกโรค เอเมนไหม เริ่มมองเห็นตัวเองทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ ข้าพเจ้าจะวิ่งได้ ข้าพเจ้าจะว่ายน้ำได้ ข้าพเจ้าจะสามารถยกสิ่งหนักๆได้เอเมนไหม นี่คือสิ่งที่ดาวิดทำดาวิด พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ สิ่งที่ท่านพูดมันยังไม่เกิดขึ้น คราวนี้เหลือขั้นสุดท้ายครับ ความเชื่ออยู่ที่ใจอยู่ที่ปากสุดท้ายคืออยู่ที่ การกระทำในข้อที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด อยู่มาเมื่อคนฟิลิสเตียคนนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้ เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียคนนั้นอย่างรวดเร็ว และดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่งออกมาแล้วเหวี่ยงก้อนหินนั้นด้วยสายสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผากของเขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดิน นี่ไม่ใช่เป็นการ ยิงแบบเบาๆนะครับ ยิงจนกระทั่งก้อนหินฝังเข้าไปที่หน้าผาก ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่งและคว่ำคนฟิลิสเตียคนนั้นลงและฆ่าเขาเสียดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือและดาวิดวิ่งไปยืนอยู่เหนือคนฟิลิสเตียคนนั้นหยิบดาบของโกลิอัท ชักออกจากฝักฆ่าเขาเสียและตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบ เมื่อคนฟิลิสเตียเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้วก็พากันหนีไป ขอบคุณพระเจ้า ดาวิดได้ตามที่พูดทุกประการ พระคัมภีร์บอกกับเรานะครับว่าถ้าเราพูดกับภูเขา ให้ลอยไปลงทะเล ไม่สงสัยในใจ แต่เชื่อว่าเป็นตามที่พูด จะเป็นไปตามที่ที่พูด ความเชื่อได้ถูกกล่าวถึงในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามเพียงแค่สองครั้ง อ่าขอโทษนะครับความเชื่อได้ถูกกล่าวถึงเพียงแค่ สองครั้งนะครับ แต่กล่าวถึงการพูดถึงสามครั้งในฉบับภาษาไทยแค่สองนะครับผมจะกล่าวอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านพูดกับภูเขา ให้ลอยไปลง ทะเล ไม่สงสัยในใจ แต่เชื่อว่าอาจเชื่อแค่ครั้งเดียวนะครับจะเป็นตามที่พูด ก็จะเป็นตามที่พูด ความเชื่อแสดงออกโดยการพูดเอเมนไหม และความเชื่อมีกำลังขึ้นและบริบูรณ์เมื่อมีการประพฤติตาม ดาวิดได้ตามที่พูดและได้ตามที่เดินในความเชื่อมิใช่ตามที่ตาเห็น ซาอูลไม่ได้พ่ายแพ้ เพราะว่าศัตรูมีร่างกายที่ยิ่งใหญ่ ซาอูลและกองทัพอิสราเอลพ่ายแพ้เพราะไม่รู้ว่าพระเจ้ามองพวกเขาอย่างไร เขามองตัวเองต่ำกว่ามาตรฐานที่พระเจ้าได้มองได้ได้มองในตัวพวกเขา และพวกเขาดำเนินด้วยความเชื่อแบบมนุษย์ แต่มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นจากคนทั้งประเทศ ที่จะมองอย่างที่พระเจ้ามอง พูดอย่างที่พระเจ้าพูด และลงมือทำอย่างที่พระเจ้าทำและเขาได้ผลนั้น พี่น้องครับตอนที่ดาวิดได้กล่าวถ้อยคำของพระเจ้านั้น แม้กระทั่งพี่ชายก็ดูหมิ่นเขา บางครั้งเมื่อคุณกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ แม้กระทั่งคนที่เป็นคริสเตียนด้วยกัน เขาก็อาจจะดูหมิ่นความเชื่อของคุณ แต่ถ้าคุณจะยืนกรานและไม่ถดถอยในความเชื่อ คุณจะมีชัยชนะอย่างแน่นอน เพราะเราดำเนินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตาเห็น เอเมนไหม ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความเชื่อสำหรับวิญญาณแห่งความเชื่อ ที่ลูกมีอยู่แล้ว เพราะผู้ที่อยู่ในลูก เป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก และพระองค์ทำให้ลูก เป็นผู้มีชัยอย่างเหลือล้น การจะมีชัยอย่างเหลือล้นได้ เป็นการมีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เหนือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ แต่เรามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ไม่ว่าศัตรูบนโลก จะใหญ่เท่าภูเขา ใหญ่เท่ายักษ์ แต่คำจากปากของเรา จะนำชัยชนะมาให้ทุกครั้งไป ลูกจะกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อเสมอ และกระทำตามความเชื่อเสมอ และลูกจะเห็นชัยชนะที่พระองค์มอบให้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา